สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม 3 นอยในงวดนะคะของวันที่ 20 เดือน 9 2568 วันนี้นะคะมาแบ่งปันชุดสรุปนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะพี่ๆ วันนี้นะคะลงแนวทางช้าน่าจะทันแค่รอบปกติกับ VIP นะคะพี่ๆต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ที่ลงช้านะคะ ก็เมื่อวานนี้ท่านใดที่มาติดตามเนาะน้องแอดยินดีด้วยนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้นะคะ แต่น่าจะลงรอบพิเศษไม่ทันเหมือนเดิมนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้เนาะเสียดายมากๆเลยนะคะ ในรอบแรกมาวิ่งรูดที่ 3 นะคะ เจาะเข้า 38 ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้แต่รอบนี้น้องแอดไม่ลงไม่ทันเนาะก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ สายวิ่งรูด 3 เม็ดเดียวนะคะ เมื่อวานนี้เข้าไปที่ 38 35 เน้นไปที่ 38 นะคะ แล้วก็วิ่งรูด 3 ของเรามา 3 หน่วยเลยนะคะพี่ๆเมื่อวานเนาะเข้าไปที่ 43 นะคะ รอบปกติแล้วก็รอบ VIP มาที่ 313 นะคะพี่ๆแต่ตัวเจาะของเรามาแค่ 38 นะคะ สรุปแล้วเมื่อวานในสายรูดวิ่งนะคะ 3 มาที่ 38 53 43 แล้วก็ 13 นะคะพี่ๆของวันนี้ตามต่อนะคะ วันนี้ก็รอบปกติเช่นกันเนาะก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่เมื่อวานนี้ก็มาในเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียววันนี้ไม่ได้ลงให้นะคะ ลงให้แค่โค้งสุดท้ายนะคะ พี่ๆขออภัยด้วย ของวันนี้นะคะก่อนไปรับชมน้องแอดฝากคำเตือนนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ ได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ วันนี้ก็วิ่งรูดที่ 5 มาแล้วนะคะ รอบพิเศษเนาะก็ไม่ทันนะคะ มาตามตอนในรอบปกตินะคะ วันนี้ก็ให้เด่นตามสูตรนะคะ สูตรยังเด่น 5 อยู่นะคะ มา 55เนอะรอบนี้แล้วก็ 8 6 วิ่งรูด 5 นะคะพี่ๆเน้นไปที่ 58 56 แล้วก็ 51 86 นะคะพี่ๆกันไปที่ 0 5 กับ 60 นะคะพี่ๆถ้าใดชอบ 3 ตัว 3 ตัววันนี้นะคะพี่ๆให้ไปที่ 6 5 8 นะคะ ถ้าใดชอบก็ขอให้มาเด้งๆ ปังๆ ก็แล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะพี่ๆ คลิปนี้สวัสดีค่ะ